เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์มีรายได้ดี หากมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำก็จะดีมาก เรื่องของการงาน การงานที่ผ่านมาต้องพึ่งตัวเองอย่างเดียว ตอนนี้จะพึ่งพาใครไม่ได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักพยายามลดปัญหาเล็กๆในใจ หันมาทำความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดไม่ต้องตามหาความรักที่ไหนไกล เพราะความรักออนไลน์กำลังจะมา สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ แบงค์เล็กแบงค์ใหญ่ตอนนี้เข้ากระเป๋าแบบรัวๆ เรื่องของการงานถึงเวลาที่คุณจะต้องทำใจดีๆแล้ว และป่าวประกาศออกไปว่าเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันมากและรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารมีโชคมีลาภกำลังจะเข้ามาให้คุณชื่นใจ และสามารถยิ้มรับทรัพย์รอได้เลย เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จหลังจากที่สู้กับคนและงานมานานแสนนาน หลังจากนี้คุณจะได้พักกายพักใจและรอรับสิ่งดีๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน คิดเงินได้เงิน ได้มากได้น้อยก็ไม่ควรย่อท้อ เพราะสักวันคุณจะเป็นเศรษฐีได้ เรื่องของการงานเส้นทางของคุณเดินไปสู่ความสำเร็จ คุณอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายถ้าคุณสู้ไม่ถอยแล้วแล้วก็ความสำเร็จความก้าวหน้ามาแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถึงจะต่างกัน แตกต่างกัน แต่มั่นใจได้เลยทุกอย่างลงตัว ส่วนคนโสดได้พบรักที่ดวงสมพงษ์กันมาก และทำให้คุณอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินลาภมาจากการทำงาน แถมมาแบบเต็มที่เสียด้วย เรื่องของการงานตอนนี้แต้มบุญของคุณทำงานแล้ว เต็มร้อยเสียด้วยทำความสำเร็จ ผลลัพธ์ของคุณดีต่อใจมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักกันดี รักกันมาก ส่วนคนโสดตอนนี้ อย่าโสดนาน เพราะจะมีใครจ้องมองหัวใจคุณอยู่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินหาเงินได้เต็มกระเป๋าตอนนี้สามารถมีเงินเป็นกอบเป็นกำแล้ว เรื่องของการงานความเหนื่อยยากความท้อแท้ตอนนี้เหนื่อยใจแค่ไหน เหนื่อยกับคนมากกว่า ยังไงก็ต้องต่อสู้และทำงานต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างจับมือ จับมือกันแน่นยืนเคียงข้างกัน ไม่ทิ้งกันไปไหนรักกันนานๆ และรักกันทุกวัน ส่วนคนโสดตอนนี้ใช้ชีวิต กับคำว่าทำงานทำงาน เพราะไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้พูดได้ว่าเงินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือกินด้วยซ้ำเรื่องของการงานการงานของคุณดำเนินไปได้เรื่อยๆอาจจะดูว่าไม่มีวี่แววจะประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่หากทั้งสองคนทะเลาะกันก็ลองเปิดใจคุยกันจะมีจังหวะดีๆปรับความเข้าใจกันได้ส่วนคนโสดเหมือนจะยังไม่มีทางออกสำหรับการสละโสดเอาเสียเลยดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ